สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้อง สวัสดีท่านผู้ชมชาวโคคุณทุกคน วันนี้พามาชมวัวคุณของพ่อเรานะ เนี่ย ได้สามเดือนแล้วนะ
สามเดือนสามเดือนกับเอ่อสามเดือนสิบ สิบห้าวันเนี่ย
สามเดือนสิบห้าวันแล้วพอบอก ท่านผู้ชมที่เคยดูเคยชม เคยลงคลิปนี้ไว้แล้วนะ เมื่อก่อนก่อนสามเดือนที่แล้วสามเดือนเนี่ยก่อนหน้านี้เคยลงไว้แล้ว ตั้งแต่วันแรกที่จับมาเลยแหละ วัวคุณเนี่ยราคา สองหมื่นสามพันสี่ร้อยนะเนี่ย ตอนนี้ก็สามเดือนกว่าแล้ว ตัวอ้วนกลมมาแล้ว
นี่ต้นต้นต้นส่วนผสมแล้วนะเนี่ย เท่าเราก็พอเล็ก
ว่าคุณพ่อนี่น้ำหนักเท่าไหร่เนี่ยสุดที่อ่ะสามร้อยฟาเหรอ
อืม
สามร้อยห้าสิบได้ไหม
ชุดนี้ที่อ้วนพอหลายเล่นได้ได้สามตั้งที่แรกอะแต่ตามเดือนสิบสามเดือนอะไปแล้ว
อ่า
เหนื่อยตักเนี่ย เดี๋ยวเราก็ตักไปถึงบองดูถึงบอกมันเข่ามาแล้ว
สามร้อยห้าสิบน่าจะได้ไหมนะพ่อ
เคยได้ตามเคยได้ตามก็เต็มตรงนี้อยู่แล้วแรกบัวเหล็กกว่านี้อยู่แล้วตามด้วยสี่สิบ
สามร้อย เออสามร้อยสามสิบสี่สิบนี่แหละฮะ สามร้อยห้าสิบไม่น่าจะถึงหัวมันตัวเล็ก
นี่หัวมัน ขานี่ขาลงเด็กเขาเกิดเปลี่ยนวาดนี่ขาลง
ตอนที่จับมานะตัวเล็กแต่ว่ามันแพงนะ ตัวเล็กแบบเนี้ยเคยจับหมื่นเก้า
นี่ก็ตักพับจะตักเถียงกัน
นี่พอจับมามันสองหมื่น
ตักสามที่สะสามที่
สองหมื่นสามพันแล้ว
มันอ้วนบ้างแหละ
กำไรมีมเลย กำไรไม่มีแล้ว
อ้วนบ้าง ตักตีบ้าง
เออยังอีตัวเนี่ยตัวเนี่ยยายเนี่ย
นะ
ตัวเนี่ยยาย
ตัวนี้เล็กแกไปเพื่อนเลยอ่ะ
นายตัวเนี่ยนะ เออมันอ้วน
เล็กแกไปเพื่อนเลยวัวนี่พอลูกพุทธนานะจะห้ามมันตัววัวเล็กนะมันจะเป็นวัวใหญ่ใหญ่ขึ้นเรื่อยตามที่มันใหญ่ของมัน
อ้วน แต่มันสูงแต่มันสูง
มันใหญ่ตามที่ใหญ่ของมันใหญ่เรื่อยไม่ใช่ว่ามันอ้ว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 นใหญ่ไหมมันใหญ่เรื่อย
มันสูง
พอไอ้นั่นนะจุกถามจุกว่ามันจับหัวเหล็กมาเลี้ยง แต่ก่อนหัวเหล็กเหล็กเลย ถึงเราเราสามร้อยได้ได้ลูกทีนี้แขกมันเคยมาอ้ำตรงนั้นเลยเริ่มเลี้ยงไปเริ่มไปได้สี่ร้อยกว่า
อืม
ก็
เลี้ยงเขาก็มีมีก็บางบาง ส่วนมากเขาจะเลี้ยงกันหกเดือนนะบัวเนี่ย ที่เราเลี้ยงแค่ขุนแค่สามเดือน
เนี่ยเอาอ่า วัวเนี่ยมันกินฟางได้จะไปถดฟางมันนะ
มันก็น้ำหนักมันก็ได้ไม่ น้ำหนักมันก็ได้ไม่ดี
คนที่มันเลี้ยงอย่างไอ้นั่นเลี้ยงนะไอ้อะไรที่ที่หลงแม่งนะไอ้อะไรที่ดูกันเรานะ
อ๋อ
มันมาเลี้ยงวัวมันเลี้ยงเลี้ยงมาเลี้ยงหาตัว
อ่า
ได้หลายพันแปดพันเก้าพันที่ก็หมื่นนะเนี่ยบางวัน
อ่า ตัวละหรือว่าทั้งหมด
ถามเลี้ยงไงเองอ่ะ ไม่บอกเลี้ยงมันเลี้ยงเลี้ยงฉันเกี่ยวยากินด้วยวะ กินยาเกี่ยวยากินอาหารเติมกินยากันที่เขาขายไปไปขาหารที่บ้านมา มันเลี้ยงครับเลี้ยงมันเลี้ยง เกี่ยวยากินพัดเกี่ยวยาเก่งอ่ะ ยาเกี่ยวหนีกินยาพวกนี้ก็ มันเลี้ยง มันมีอาหารไม่มันขายแล้วได้ใช้ใช้ค่าอาหารนั่นมันนี่เนี่ยอาหารนั่นบอกว่ามันได้กินเนี่ย กินน้อย
แบบนี้เราก็อย่า
เรากินอาหารตวงเป็นห้าห้าพันหกพันไม่กินอาหารตัวละพัน
พอแบบนี้เราก็อย่ากำหนดมนุษย์สี่เดือนสามเดือนอย่ากำหนดได้ไหมเลี้ยงไปจนฟ้าอ้วนได้ไหมนะแต่ได้ไหมล่ะ
มันเลี้ยงไม่เคยเป็นนะ คน ไปอยู่ทางนู้นทั่ว อย่างของนั้นมาอยู่บนนู่นคุยทั่ว ปักจุ่มเสียหมด
มีตัวใหญ่หลายตัวเนี่ยแล้วก็ตัวเล็กก็หลายตัว <laughs>
นี่ดูเกิดทางเนี้ยดูเกิดดูนะนะดูเชียงดูนะ ดูเกิดไม่ที่ผูกจะมานะ มีที่ไอ้คู่เนี่ยก็อย่างนั้นนะ ถ้ามีเยอะให้กินเรือชั่วทาง